เอาถังตื่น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 
โอ๊ยอะไรกันอะ
บอกให้ตื่น
เดี๋ยวตื่นแป๊บโอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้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 มีอะไรอะ
คือ ไม่รู้ดิ
เอา เอาแล้วเอาแล้ว คุณเจนอะ
เจนะรู้สึกเขาบอกไปไปไหนไปสำรวจอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ไปเลย
เอาไปเลยมันไกลนะเว้ย
ก็ไปเลยมันไกลไงได้ข่าวบอกไปที่ชายหงชายหาดนะ
อ๋อ อ๋อเขาไปอะไรหน้าร้อนเหรอโอ้ โอเคผมเอาแล้วนายปลุกเรามาอุตส่าห์นอนหลับฝันดี
เอ้ยนี่มันดูท้องฟ้าแจ่มใส
โอ้แจ่มใส
ขนาด ไม่ไม่ปลุกได้ไง
โอเคโอเค ถึงนี่ไงด้วย
ไปไปโบสถ์นี่เราค้างคาว่ะ
เอาค้างคาอะไรเคยไปแล้วเหรอไปดูก่อนเราเหรอวะ
ก็ไปล้างไปล้างคามา
ไปละ ไหนตลกอ่ะ
เอ้ยแล้วแล้วที่ไปไม่คิดจะเอาปืนสักกระบอกไปเนี่ย
เราเรามีเรามีติดตัวเกาะอยู่อยู่อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเออว่ะลืม
เออนี่เลยเรานี่เลยโง่เลย อืมอืมอืม
โบสถ์อ่ะ
บทอยู่นั่นไง นายเห็นบทเนี่ย
เราเราไม่เห็นเราไม่เห็นบ่อเราเห็นแต่โบสถ์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไม ทำไมโบสถ์คันว่าใครเขาจะชั่วร้ายขนาดตัดอันนี้ไปเลยวะ ไปดูดิเปล่า
เออว่ะไปไปดูหลุมศพก่อนดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนายชื่อเปล่าใช่ไหม
ใช่เราชื่อเปล่า
โอเคโอเคเราเราชื่อนายนอนเพลินนอนเพลิน
ไอ้มีอะไรไม่มีอะไร
โอเคเฮ้ยแล้วหลุมศพไปดูหน่อยแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บนึง
โอ้ยที่ตกปลามั้งหลุมศพ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมหลุมศพมันมีรอยกระสุนด้วยวะ
เฮ้ยหรือว่า
สลักสลักเป็นชื่อป่ะ
ไหนไหน
อ่ะ
เนี่ยเราว่ามันเป็นรอยรอยกระสุนเว้ย
อืม เห็นก็รู้ว่าเป็นรอยกระสุน
อะไร เฮ้ยเราขอตั้งใจสลักหรือเปล่า
เออโหเป็นชื่อนายอ่านออกปะเนี่ยได้ข่าวว่านายเรียนภาษา
เขาไม่เคยอ่านออกเราอ่านเราอ่านเข้ากันเดียว
เก้าอี้ใช่ไหม นั่งรอเลยเด้ นั่งรอเลยเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นรถว่ะถัง
ฮะรีบซื้อดิ
รถรถ มาถึงรถ
เอารถไหนเฮ้ยมีรถด้วยเอ้ยอย่าเพิ่งสนใจมันดูหลุมศพนี้ก่อน
ไม่ได้ก็จะสนใจ
เออ รอรอรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราเหมือนได้ยินเสียงปืนว่ะ
เออว่ะ
เออเฮ้ยอย่าพึ่ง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 
เฮ้ย
นายทำปืนลั่นปะเนี่ย
อย่าพึ่งอะไรอย่าต่อนะ
เฮ้ยไม่ไม่นายนายนายมาดูหลุมศพนี่ก็เผื่อมันจะมีแบบอะไรของกินของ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 กิน
เฮ้ยอันนี้กู
เนี่ยใบไม้เต็มเลยกินไหม
กูไม่ใช่ผี นายว่าตรงนั้นมันคือต้นไม้ใช่ไหม
เออใช่
อืมแล้วแล้วนายว่าอันนั้นมันคือต้นไม้ใช่ไหม
มันเออก็ใช่อยู่ดีอ่ะ
แล้วแล้ว
เอ้ยชื่อชอบนะ
อืมแล้วนายว่าไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่มันคืออะไร
เอ้ยชื่อชื่อชอบเอ้าชอบ
หลุมศพไง
ชอบ
ใช่เหรอใครก็โชว์ข้อแถวนี้แตงกินไหม
ฉันก็เออได้ยินเหมือนกันอ่ะมันมันมันคืออะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
มันคืออะไรโอ้โอ้โอ้
มันรู้สึกว่า เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไปโดนยิงโดนยิงนั่นไงนั่นไง
โอ้ โคตรฆ่า
เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลุกปุ๊บลุก
เฮ้ย โอ้ผู้บุกรุกผู้บุกรุกฆ่าดิรออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาเป็นคนเขาไม่ใช่อันนี้เขาไม่ใช่พวกฝ่ายร้ายเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ยิงต้องดูยิงแล้วเนี่ย
ยิง อย่าเพิ่งยิงดิอย่าเพิ่งยิงไม่ยิงกูก่อนอย่าเพิ่งยิงครับหยุดก่อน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 ครับ
ยิงแล้ว หยุดเฮ้ยไม่หยุดผมลั่นหัวกระบาลลั่นเลยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหนีกูขับรถออกก่อน
บอกให้หยุดครับหยุดหยุดหยุดครับหยุดก่อนครับ หยุดครับ
ไอ้รถผมอ่ะเอ้ย
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับแล้วคุณเออมีบาดแผลจากซอมบี้อะไรอย่างงี้เปล่าครับ
อืม
บาดแผลครับเป็นบาดแผล
ในร่างกายของคุณ
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
คุณจะแน่ใจยังไงครับ ไหนคุณถอดเสื้อผ้าให้หน่อยเนี่ย
เออ เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
โอ้โห
headshot โอ้
คุณโหดจังเลย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยว่าแต่คุณชื่ออะไรครับเราต้องรีบออกจากที่นะเพราะว่ามันมีทหารจากต่างดาวมารุกรานบ้านเรานะครับ
คุณครับผมอยากจะบอกครับ
ดาวอะไร
คุณคุณชื่ออะไรฮะ
ชื่อชื่อออนนะ
คุณคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อออนเหรอครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ออนออน
ชื่อออนออนอ๋อบนเหรอ
อ๋อโลออนอ่ะ
เฮ้ยแล้ว
ออนเ
เฮ้ยแล้ว
คุณครับแล้วในเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนั้น
มืองนี่ครับเมือง
แล้วก็ เราจะพูดยังไงดีวะเฮ้ยแล้วอ้าวแล้วทำไมในนี้มันมี ไอ้พวกซอมบี้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
คุณครับเอ้าอะไรอยู่คุณ
เฮ้ย
ประตูปิดเอง
เป็นอะไร โอ้โหไม่ประตูอัตอัตอัตโนเท้าเดินปุ๊บปิดเองโอเคครับ
ตู้อัด
มันว่าแต่ทำไมมันมีซอมบี้พวกนี้อยู่ใน โบสถ์นี่ครับ
ไม่รู้นะเข้ามาฆ่าทิ้งหมด
นี่ด้วย อ่ะโอเคครับผมเอ้านี่คือคุณฆ่าหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ก็หมดแล้วฮะ
เฮ้ยโอ้ยถังถังถัง ไหน
อะไรอะไรอะไรต่อ
มานี่ดิ
แต่ว่าพวกนี้ผมไม่ได้ฆ่านะเขามาเอง
เฮ้ย
อันนี้อันนี้เป็นประมาณนี้ครับอะไร
เขาเขาฆ่าหมดเลยแสดงว่าเขาไม่ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นสิ เรา เรา จับตาดูเขากันดีกว่าพอปุ๊บใส่แม่งเลยเข้าใจนะ
เออใส่เลยไหม
อะไร
ใส่เลยใส่เลยครับใส่เลย
ใส่ใส่
ไม่มีอะไรครับผมเราเราพูดถึงอะเราเรา
อะไรมาส่งมาใส่
โกโก้คั้นไงกินนมต้องใส่นมอ่ะเคยกินไหม
เออใช่นั่นแหละ ครับผมเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เสียงอะไรฮะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะครับเอ้าแล้วเอ้าแล้วไอ้ตัวนี้ใครกันเนี่ย
ผมว่าผม ผมเหนื่อย
ลานรั้ว
อะไรแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณดูนี่ก่อนดินะไอ้ตัวนี้คืออะไรตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรฮะตัวตอนนี้
ก็ผมไม่เคยเห็นเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะนี่ไงนี่จะเคยเห็นเนี่ยเขาขอเคยยิงมันมาเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยครับ เออคุณเคยยิงคุณไอไอไอนี่มันทำไมทำไมทำไมมันถึงรอดอ่ะ
เอออธิบายครับ
ก็ก็ ก็อยู่ชัวร์ผมก็ได้อยู่ชัวร์ได้ยินเสียงเดินไปตรงนู้นก่อนผมเลยออกไปดูก่อนอาจจะมีประเด็นฝ่ายตัวนี้พวกนี้ก็ได้
อ๋อเออ
พวกนี้ผมก็ไม่รู้ผมตื่นมาก็เจอพวกเขาเป็นเงี้ย
ไป โอเคครับผมก็ผมบอกเลยนะว่าเอ้ย ผมจะบอกเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับไอ้เรื่องไอ้พวกนี้
อ้าว
เอ้าเฮ้ยเอ้า
ลุกลุกไปอ้าว
เอ้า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 ยังไม่ทันขนาดนี้ โอเคเรารีบออกไปจากที่นี่กันก่อนเลยนะฮะรถเฮ้ย
รถรถ
โอ้โห
ยืนรอหน้าขนาดนี้รถรถเอารถกลับได้คนเดียวครับ
โอ้ย
โอเคครับผมเออเออเอ้ยเปาเราไปหาหาคุณเจนกันดีกว่า
ไหนนะ
เจนก็บอกว่าอยู่
เฮ้ย
หาคุณเจนเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นอะไรครับ
ไหนฮะ
ลูกบอลมานา
นู่นครับน่ะ
เฮ้ย
กอนบอลน่ะนากอนบอล
สีเขียวเฮ้ยตาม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยเจ็บเจ็บเกมมอ
โอ้
มัน
โอ้คุณไม่คิดจะบอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองเนี้ย
โปเกมอน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับตามน้ำใส่สีเขียวนี่ไปก่อน
คุณก็ใจเย็นๆสิครับ
ไม่ใช่แค่เมืองดิคุณมัน
มัน
คนเขาหายไปหมดเลย
มันไม่ใช่แค่เมืองมันมันไม่ใช่แค่เมืองครับ
คนก็อยู่นี่ไงแล้วคุณแล้วแล้วคุณไม่ใช่คนไหน
มันไม่ใช่แค่เมืองครับมันเป็นเกือบ เกือบทั้ง ทั้งทั้งประเทศเนี่ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยออกไปทางนู้นต่อ ทำไมมันเปลี่ยนทิศทางได้ครับเนี่ยผม
แล้วมันลูกอะไรนะฮะ
นักบอลไง
มันรูป
ถ้า
เขาปล่อยพลังเป็นเซนเซนสกิอะไร
ถ้าตามไปเราจะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ชื่อชื่อท่าว่าอะไรวะ
อ้าวทำไมเรากลับ
บอลคิงกิอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
คุณพาผมกลับมาที่โรงพยาบาลอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีไอ้พวกทหารด้วยครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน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 
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยบินเลย
โอ้อุ้ยด้านหลัง
โอ้ โอ้โห
ด้านหลังด้านหลัง
คุณมันตัวอะไรเนี่ย
นั่นมันนั่นมันเอเลี่ยนครับผมมามาตรงนี้ก่อนอือ
โอ้โห
เอเลี่ยน
อือหืออือหือ
มามาลงมาลงตรงนี้มาลงตรงนี้นะครับ
อือ
ก็คือผมจะอธิบายให้ฟังก็คือใน ในในคือจะว่าอะไรดีวะ ก็คือในเมืองทั้งประเทศนี้ครับเต็มไปด้วยเอ่อทั้งซอมบี้นะฮะแล้วก็เอเลี่ยนนะฮะ อืม
ก็ก็ก็อันนั้นผมรู้ฮะแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรนะเนี่ย
พูดเลย อุ้ย แล้วก็ไอ้พวกเอแล้วก็ไอ้พวก ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับผมคุณอาจจะเห็นว่าผมใส่ชุดเหมือนมันก็ไม่ต้องแปลกใจนะคือผมยืมชุดมันมาเพื่อพรางตัว เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าอยู่ดีเอเลี่ยนก็หายไปเองไงครับ
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะพวกคุณไม่คิดจะบอกชื่อผมเลยเหรอ
ฮะเอาก็คุณชื่อออนไง
นานแล้วนะ ชื่อคุณหมายถึงชื่อคุณบอกกับผม
ชื่อออนเอาชื่อเอาชื่อคือเอาชื่อเอาชื่อชื่อก็คือผมผมชื่อถังไงครับ
นี่ถังนะถังนี่ตักน้ำนะ
เจอ เออนั่นแหละครับคุณจะเอาเอาเอาตามคุณสบายใจแต่ตอนนี้ว่าอย่าเพิ่งเล่นมุกดีกว่าครับไม่อะไรอะไร
อันนี้คนนึงนะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไอ้คนคนนี้ชื่อเปานะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหทำไมทหารเยอะจังวะ
อ๋อ อุ้ย โอ้เป็นทหารแล้วฮะ
เฮ้ยว่าอ๋อไอผมว่าไอพวกเอเลี่ยนพวกนี้มันเป็นทหารอวกาศของพวกฝ่ายร้ายครับผม
โอ้ยเยอะ
เขาผมเห็นเขาแต่งตัวเหมือนคุณนะ
ก็ผมถึงบอกว่าผมไปโล่ชุดออกมาไง
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรครับ
มันเยอะมันเยอะขนาดเนี้ยคุณ
แอบแอบอุ้ยอุ้ย
ก็ใช่ครับ เดี๋ยวเอา
อุ้ยโอ้
เอ้ยอ้าวอะไรหล่นลงมาเนี่ยฟ้าประทาน
เอา เอาเอาเอา เฮ้ยเอาเฮ้ย อาร์ พีจี
เออ
คุณคุณเก็บไปดิครับคุณเก็บไปคุณเก็บไป
ฟ้าประทานมาให้
ผมผมมีปืนนี้
มา
ยิงเลยยิงเลย อาร์ พี จี
ตอนนี้คือเราทำการ
เออ
อ่ะพวกคุณตรงไหนเฮ้ย
โอเค
ยิงเลยนะยิงเลยไหมฮะ
พวกพวกนั้นยังไม่รู้พวกพวกนั้นยังไม่รู้ยิงเลยครับ
ยิงยิงเลยยิงยิงยิง
เฮ้ยอ้าว
ยิงที่ไหน โอ้โหตัวเดียว
อ้าวโหโดน
โอ้ยโดนตัวเดียว
โดนโดน ไม่รู้จะแม่นขนาดไหนละ โอ้คุณแล้วมันทำไมมันดีดแต่แค่ปืนปืนไอ้เนี่ย อาร์ พี จี เนี่ย มันดีดเต็มเลย เฮ้ยมันหาย
เอ้าเฮ้ย หายไปอีกแล้วครับ
หายไปอีกแล้ว
เฮ้ย
อ้าวเอ้ยดักข้างบน
มีแต่สีเขียวอีกแล้วครับ
ไหนอ่ะอ๋ออ๋อไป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 
ตาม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 นี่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 เฮ้ยคุณอย่าวิ่งเดี๋ยวคุณเหนื่อยหรอก
เฮ้ยเหนื่อยตายแป๊บอย่าง
เออแล้วทางลงมันอยู่ไหนวะ
เอาคุณแบก อาร์ พี จี แทนผมมันเหนื่อย
เอ่องั้นคุณเดินไปทางโน้นก่อนเลยเดี๋ยวผม
คุณใช้ปืนพกเหมือนเดิมสิครับ
ผมลอกซ่อนไปแล้วกัน
อาร์พีจีคุณทิ้งไปเลยคุณทิ้งไปเลยฮะ
ผมจะผ่านซอกนี้ไป
คุณอย่าเลยครับซอกคันนี้เล็กนิดเดียวใครจะไปผ่านได้วะ
โอ้คุณดูผม
ผมหอบไม่เห็นนะ
ที่ทุกคนดูดูผมทำให้
อย่าอย่าครับมันเกินมนุษย์ละ
โอ้ไม่คุณไม่ผ่าน
ทำไม่ได้
เฮ้ย อุ้ยคุณ
เฮ้ย ชัวร์เข้า
ยิงทำไมอย่ามันรู้เผื่อมันมี
รู้อะไรมันไม่มีโอ้ยโอ้ยนั่นไงมีจริงๆด้วย
โอเคผมเฮ้ยมีเฮ้ยนั่น
มีสองตัว
ยังมีอีกสองตัวครับผม
เฮ้ย
อ้าว
งานแสงเอ้ยอยู่ในน้ำ
เฮ้ยแสงแสงแสง
เก็บคนละตัวนะ
นั่นอยู่ไหน
นายนายซ้ายเราขวา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยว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 เฮ้ยนั่นมันใครอ่ะ
ใครใครกันแล้วนั่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า มันจะบอกว่าเป็นคนที่นำแสงสีเขียวนะครับ
เอา เฮ้ยเขาคุยกับใครอ่ะ
เฮ้ยมีทหารสองคนนั้นด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
มอบเลยครับมอบ
ก็ก็ก็ดิ
มอบโยมอบ
ผมผมคอมอยู่เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย เขาเริ่มเดินใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้มันจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรช่วยผมดิผมเนี่ย
เฮ้ยเราเรา
เป่า
เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับเราอย่าเพิ่งอันนี้คุณค่อยเดินครับคุณเปา
ผมรีบ
เขาเขาชักปืนมาแล้วป่ะครับ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะเฮ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ยอ้าวหาย
ฮะ
ฮะหายเหรอ
หายอีกแล้วเหรอ
ฮะ เฮ้ยก็เราเราเอา
อุ้ยโอ้ย
อ๋อเป่าเป่า
เราเก็บเราเก็บไอ้สองคนนั้นก่อนดีกว่าครับ
เก็บปะเก็บเก็บมาเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีทหาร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 
เฮ้ยคุณได้ยินเสียงไหมฮะ
ฮะ
ทหารทหารด้านหลัง
ไหนอะ
อุ้ยอุ้ยทหารด้านหลังครับตรงนู้นครับ
อุ้ยโอ้ยมันมายังไงอะเฮ้ยลงมาก่อนลงมาก่อนโดดเลยโดด
นั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่งเรา
เฮ้ย โดดโดดโดดกลับมาแล้ว
เอากระโดดมาแล้วเหรอ เก็บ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 ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เก็บไอ้สองตัวนั้นก่อนไหมครับ
เก็บ ไปเก็บเก็บเก็บก่อน
เกี่ยวอะไรไหมฮะ
เอ้ยคุณอย่า
เก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งเก็บครับคุณคุณคุณจะผมมานี่แหละไม่ต้องละ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยใครใครร้อยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันชัวร์เฮ้ย
ใครร้อยอ่ะ เอ้าเฮ้ยเขาบินเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
ดูซะไอ้พวกบ้า
อืออือ
เอ้ ย
เก็บมันดิโอเค
เดี๋ยวนะครับ
อือหือ
อุ้ยว่าแต่คนเมื่อกี้คือใครครับ เออคุณคุณเปาหายเปาเปา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคุณคุณรู้จักเขา
ออนครับ
ครับ
ไม่ทำทะลุกรงไม่ได้
ไม่มีปืนที่จะช่วยอะไรเลยเหรอครับ
ผมมีแต่ปืนเนี่ยครับ
มันพกยังไง
มันก็ใช้ได้ก็ยิงสิครับ
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ผมลืมไปนี่ผมเก็บอันนี้ได้
มัน มันทะลุไม่ได้ครับ
เฮ้ยทุนอย่าใช้ครับอันนี้มันเป็นอนุภาพแรงสูงและยี่สิบดีกรีก็จะกระทบจากแสงอาทิตย์คุณด้วยเอกสภาทะ คุณอย่าใช้เลยครับ
อ่า
โอเคฮะ
ที่คุณจะ
<laughs>
อุ้ย
แล้วมันแสง
เออพี่
อุ้ยแต่มันนำ
อะไรมาสองสามดวงเอ้ยมาใหม่แล้วสามสี่ห้า
มันนำมันนำให้เราไปในน้ำป่ะครับ มันนำให้เราไปในน้ำป่ะ
ไปในน้ำ ไปในน้ำเหรอ ครับผมถามผมถามจริงเราต้องตามมันไปจริงเหรอ
น้ำ โอ้
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยถอยถอย
มันเป็นแสงกระจก
เฮ้ยอ๋อ
ถอยครับ
อะไร
ถอยครับ
อุ้ยโอ้โห
ถัง
อุ้ยอุ้ยมันให้เราดำน้ำหมูดำน้ำครับ
แน่ใจเหรอ
ผมไม่แน่ใจตอนนี้มันตกมาจากฟ้าครับตกมาจากฟ้าอุ้ยถ้าตอนนี้คุณ
โอ้ โอ้โห
เอเรียน
ถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้คุณเจนอยู่
เอเรียน
เขาจะทำยังไงครับเนี่ย
เจียจูเขาต้องพาเราหนีแน่นอนเพราะฉะนั้นผมหนีก่อน
เฮ้ยท่าเรือท่าเรือท่าเรือ
เดี๋ยวเจนเจนนี่คือใครอีกแล้วล่ะครับเนี่ย
เจ๊อ๋อคือเพื่อนของเราที่ไปผจญภัยคนเดียวเขาชอบลุยเดี่ยวเขาบริษัทคนเดียวโคตรมาก
สุดข้อเลยฮะ
ค่อยนะฮะ
เขาเก่งครับ
แล้วคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนวะโอ้ยนี่เหรอสวัสดีครับใครเนี่ย โอ้นี่มันตานี่หว่า
คุณหายอีกแล้ว
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 
อุ้ย ผมเหมือนโดนแสงสีเขียวดูเอ้าผมไม่ดักดักดักบนบกอีกเอ้าผมจะไปทางไหนได้วะเนี่ย
ตะกี้คุณไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เห็นนะฮะแล้ว
อ๋อ
คุณว่ายน้ำเร็วมากนะเนี่ย
อ๋อผมก็บอกแล้ว
คือพวกคุณอยู่ไหนกัน
อยู่ตรงท่าเรือตรงตู้คอนเทนเนอร์อะ
เอาถังไปไหนเนี่ย
อ๋อโอเคผมกำลังผมกำลังมาผมกำลังไป ทำทำไปเลย
แสงนี่มันเยอะไปป่ะฮะเนี่ยดราก้อนบอลจะครบเจ็ดลูกก็ยัง
เกินแล้วครับ โอเคผมผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับโอเคเราหาที่อันนี้ดีกว่าหาที่หาที่หาที่แบบหลบซ่อนตัวดีกว่า นี่เลยครับตรงนี้นะครับลงรถ
มันสะกบอุ้ยอุ้ย
ลงรถอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
มามามา
เออสิ
เฮ้ย โอ้ย
มามา
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วฮะ
เออสิ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเล่าทุกอย่างให้ดูฟังนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ก่อนนะรอ
ที่นี่โคตรได้เรื่องเลย
ใช่ครับได้เรื่องมากครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลายประตู
อุ๊ย
เหมือนมีอะไรระเบิดอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะ
เฮ้ยเป่าเป่าไม่รู้นี่หว่า มีแต่คนเจอ
อะไรอ่ะ
รู้
ก็เรียกเจนมาสิโทรอ่ะโทร
คือ โอ้ไม่ได้ไม่มีคอร์ไอ้คอร์ช่วย ไม่มีโทรศัพท์โทรเครื่องส่งสัญญาณ
โทรศัพท์ก็มีเนี่ยเครื่องซักผ้าก็อุ๊ยอุ๊ย
คุณถ้าคุณรอแบบนี้ที่จะพังลงมานะฮะ
มันโทรไม่ได้ครับ
ระเบิดแล้ว
มาถึงก็โอเค เออ อืมออม
รู้สึกมันเริ่มเริ่มเริ่มเงียบแล้วนะเนี่ย
ออม เออรู้สึกเริ่มเงียบครับเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีปืนเว้ย
อุ๊ยไม่เห็นได้ไงลูกเฮ้ย
ปืนเรา
เออไม่เห็น
ผมขอปืนกลางแล้วกัน
ผมผมเอาปืนนี้
เออ
เอ้ยเอ้ยเย็ดแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหปืนนี้ โอ้โหโคตรโฉด
ฮะ
เฮ้ยคุณดูดิผมได้อะไรดูดิ
โอ้โหขี้เกียจดู
โอ้ยคุณอย่ายิงเล่นดิครับมันเสียลูกกระสุนอุ้ย
เฮ้ยเรา เรา
อ้าวมาอีกแล้ว
ไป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 
เรา
เปิดประตู
นี่ตรงนี้จะ
โอ้ โห
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หลบกันครับหลบกันครับเอาคุณเปาไปไหนแล้ว
วิ่งแล้วครับ
เปล่าฮะ
วิ่งแล้วครับคุณคุณคุณออนวิ่งมาเร็ว
ไปไหนฮะท่าเรือใช่ไหมฮะ
ทันเลยครับแล้วก็ไปอีกฝั่งเลยครับ
บอกทางเลยผมไม่รู้ไปทางไหน
โอเคครับผม
รอบด้วยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าวะเฮ้ยว่ายเป็นนี่หว่า
เฮ้ยโอ้โหมันมันเยอะจังวะ
ผมว่ายเป็น
โอ้โหเยอะมากครับโอเค
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะหายไปหายไปสักที
อือหือ มันมาเดี๋ยวหายแล้วตัวมันต่อกันอย่างนั้นนะคุณ
เฮ้ยนะตรงฝั่งนู้นของกรงมันมีทางไปป่ะครับเรารีบวิ่งไปเลยไหมครับ มันเยอะว่ะ
ไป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 
วิ่งมาแล้ว
โอ้
วิ่งไปไป
ไปไหนฮะเนี่ย
ไป ไปไปสุดขอบสุดขอบสุดสุดกรงครับสุดกรง
โหรอดรอดรอด
อุ้ยอุ้ยมามาได้ครับเอ้าแล้วเอ้าคุณล้อคุณออนน่ะ
หลงเจ้า
มาทางนี้ด้วย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มานี่ มานี่
เร็วเร็ว
คุณ
มานี่
เร็ว
คุณแบบนี้เหนื่อยๆอยู่คุณบอก
คุณเหนื่อยอะไรคุณโอ้
ร่างกายร่างกายผมยังเหมือนรถคุณนะ
ข้างหน้าข้างหน้ามี
เข้าโรงพยาบาลสามรอบแบบผ่าตัดหนึ่งรอบ เอ้ย
ไม่ทันโอเค โอเคเอาเราเอาแล้วเอาแล้วคุณเปาหายไปไหนอะ
อ้าว
เฮ้ย
ไม่
นี่ผมอยู่กับใคร
เราไป
ยังไม่เห็น
เนี่ยผมอยู่กับถังแล้วเนี่ย
หายแล้วเหรอ แล้วเอาแล้วเอาเอา
อุ้ยโอ้โห
แล้วแต่คุณเปา เอาคุณมาถึงตอนไหนวะ
อ้าวอยู่นี่ไง ผมขึ้นบันไดมา
ว่าแต่เราเราจะไปไหนกันต่อฮะเนี่ย
ไป ไปเราต้องไป
รถไฟ
ที่รถไฟครับผม
รถไฟอ่ะ
มันมันเป็นทางรอดของเราแล้วอ้าวนี่ไงแล้วแล้วทางขึ้นอยู่ไหนครับ
ไอ้นี่ไงสถานีรถไฟ
ข้างในข้างในอ่ะ
ขึ้นทางขึ้นนะ
เอ้ยทางนี้ป่ะเออเนี่ยอะไรทางเนี้ย เอาคุณไม่ขึ้นทางนี้วะ
โอ้ยคือ
ทางไหนอ่ะทาง
คุณเปาครับคุณเปาครับบันไดบันไดตรงนี้มีครับเอาลงมาก่อน
ทางไหนอ่ะเนี่ย อ้าว
เอาคุณเปา
อะไร
เออตามตามเข้าไปตามเข้าไปนะฮะ
ตามเปา
เขาอยากวิ่งก็ออกกำลังกายใหม่นะผมไม่
เรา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 ขึ้นทางนี้ครับเราขึ้นทางนี้
แต่ผมไม่ชอบเลยไม่เหนื่อย
คุณออน เอาทำไมเขามาถึงก่อนเราเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหถอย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 
ออกมาจากลิฟต์ได้เนี่ย
โอ้ยถอยดิ
เย้ย
นี่นะ
เอ้ยโยเข้า
ห้าห้าเฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ยมันวิ่งไล่ผมมาวิ่งเลยเด้อ
เฮ้ยอย่าให้มันตี
โอ้โหคุณออน
อย่าให้มันกัดอย่าให้มันกัด
เดี๋ยวนะยังฮะ
ไม่ไม่ไม่ไอไอไอตัวนี้ไอตัวนี้มันจะชนอย่างเดียวไม่ให้เราเสียแรงเล่นครับอุ้ยมันมี
รอดรอดได้
เจนอะเจนเจน
เหรอวะว่าแต่หรอ
โอ้อีกแล้วฮะโอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้เมื่อกี้คุณเจนเหรอ
โอ้โหเยอะเยอะไป ใช่ใช่ผมผมอยู่
แย่จัง
เอาก็มันมาอีกแล้วอ่ะ
บ้านี่
ช่วยผมหน่อยที่
เราต้องขึ้นรถไฟเพื่อหนีมันนะ
อยู่อีกฝั่งเนี่ยมันไปไม่ได้
โอ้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 
ไปวิ่งนะ
วิ่งมาเลยครับ
วิ่ง
โอ้ย
รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
โอ้ยยังจงไอ้เนี่ย
มาแล้วเร็ว เร็ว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 
เฮ้ยไปไปไปขึ้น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 อ้าวนี่ไง
คุณเจนคุณเจนคุณเจน
เอาเอา เจนเหรอ
คุณเจน ใช่ครับเอ้า คุณเจน และนี่ก็คือร่วมเฟลในระหว่างถ่าย รู้สึกค้าง
นั่นไง อ่ะ
โอเคเอาแล้วเอาแล้ว
ฮะเอาเลยอ่ะ
เอาเลย
เอาไป
ดูก่อนว่าแหลกไหม โอเคเอาเลย
เฮ้ยตะตื่น ตะบ้า
ฟัง
ถังนายได้ยินเสียงปืนเปล่าวะ
โอ้ย
เฮ้ยตื่นที
โอ้ยแป๊บนึงดิเราโอ้เพิ่งจะตื่นเองอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวเปิดประตูผิด <laughs> ไปเปิดห้องน้ำเจอตะนั่นนั่นมันรถนี่หว่านะ
คุณที่ถัง
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเปิดมันเดี๋ยวนะ
ยิงมัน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 ยิง
ยูยูแบบ ทำไมน้ำอุ้ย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 
อุ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย
เออ